The World Time Stop Golden Experience ต่อย โอ้โหเรียบร้อยแตกโอ้โหคุณผู้ชมเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันหรือไม่มีเงิน40 บาทแต่ไม่สามารถเติม Robux ได้เพราะว่าขั้นต่ำบางร้านมัน50 บาทแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะร้านเฟซ่าช็อปนั้นรับเติม Robux ตั้งแต่1 บาทจนถึง1 ล้านและถ้าสนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม editty นะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighting Tycoon นะครับผมเป็น map ที่รวมอนิเมะมากมายครับคุณผู้ชมจะมีอนิเมะอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่ครับทุกท่านมีเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญคือเขามีอัปเดตเอเลนเข้ามาทุกท่าน patch นี้นะแล้วก็ที่ผมอยากเล่นจริงๆนะครับในคลิปนี้ก็คือโจโจ้ครับคุณผู้ชมผมเข้ามาประมาณ 5-6 เซิร์ฟแล้วครับแม่งมีคนเล่นโจโจ้ทุกเซิร์ฟ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่ไงโจโจ้ทุกท่านในที่สุดผมก็เจอห้องที่ยังไม่มีคนเอาฮะโจโจ้โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นโจเอาเบคอนนี่นายครอบครองโจโจ้แล้วเหรอ ผมได้เซิร์ฟใหม่แล้วนะครับไปฮะเดี๋ยวเรามาเป็นผู้สร้างโจโจ้เอ้ยเรียบร้อยในที่สุดกูก็ได้เป็นโจโจ้ตอนนี้ในเซิร์ฟเนี่ยมีอยู่คนเดียวครับทุกท่าน โอเคครับผม Begin Walking เริ่มต้นในการสร้างธุรกิจโจโจ้ฮะ โอเคแล้วเราก็ต้องมาเหยียบตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราจะรับเงินสวยครับผมโอเคอัปเกรดต่อนะครับผมฟึบสวยคุณผู้ชมครับคนที่เข้ามาใหม่เขาอยากเป็นโจโจ้ครับทุกท่าน <laughs> เขาบอก please โจโจ้ ฝันไปเถอะ
กูรอโคตรนาน
โอเคตอนนี้กล่อง drop นะครับมาดูกันหน่อยว่ามันคือกล่องอะไรถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นกล่องอาวุธครับทุกท่านโอเคเอากล่องสีเขียวก่อนละกัน no oh my god กล่องนี้โดนเอาไปแล้วใช่ไหม โอ้เรียบร้อยไปเราไปเอากล่องนู้นก็ได้ครับได้แล้วครับผมอาจจะเป็นเงินก็ได้ทุกท่านเป็นเงินจริงด้วยครับ ขอเงินแบบสีม่วงได้ไหมโอ้โห โอ้ 35,000 เยนครับผมด้านซ้ายนี่มีพวก stat ด้วยทุกท่าน อ๋อเป็นการอัพ stat ตอนนี้เรายังอัพไม่ได้นะครับมี0 point อยู่นะอัพพวกอาวุธเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะ เปิดมาเราจะเห็นอาวุธเลยครับ อันดับแรกคือ Ripple Overdrive มาเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันนะครับ Ripple Overdrive กดใช้ดูสิปึ๊บ มันคืออะไรฟึบ อ๋อเป็นพลังครับผม ปล่อยพลังออกไปเข้าใจละส่วนอันนี้คือ DO หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ DO นะครับ Golden Experience ครับผมว้าวโคตรสุดยอดเอาละครับทุกท่านตอนนี้เรามีเงินพอที่จะซื้อ Golden Experience แล้วครับผมมาฮะจัดไปครับ10,000โอ้ Golden Experience ไหนเราลองใช้ดูไหมปึ๊บโอ้โหโอเรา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 โอ้โหสุดยอดอุ้ยเท่ครับคุณผู้ชมเท่มากเท่มากโอเคเดี๋ยวเราซื้อคูณ3เลยแล้วกันนะ คูณ3โอ้ต้อง 1,000 หรอ เอาไว้ก่อนละกันนะผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราสามารถซื้อ Ultimate เย็นได้ทุกท่านแค่125 Robux นะครับผมมาครับจัดไป125 Robux เงินเราเป็นกี่ล้านล้านก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมตอนนี้โอเค
กูนี่มันเทพถู
มาครับอัปเกรดอย่างแรกคือเราต้องอัปเกรดกำแพงครับเดี๋ยวมีคนเข้ามาหลอยพวก Golden Experience เราไปโอเคแล้วก็อัปเกรดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา Golden Experience เราไปต่อยคนทุกท่านอ๋อตรงนี้คือสิ่งที่เราอัปเกรดนะครับขั้นอัปเกรดของโจโจ้มีทั้งหมด45ขั้นทุกท่านตอนนี้ผมอัปเกรดไปแล้ว24นะครับผม อย่างนี้นี่เองมาเดี๋ยวเราขึ้นไปอัปเกรดข้างบนกันครับคุณผู้ชมนี่ไงคุณผู้ชม outfit ครับ เป็นชุดของโจโจ้นะ เราจะได้เล่นเป็นใครเอ่ย มี3คนนะครับคุณผู้ชมมาซื้อทั้ง3ตัวเลยครับ คนแรกคือใครเอ่ยโอ้คนแรกคือโจสุเกะหรือเปล่าครับผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะผมดูถึงภาค2นะครับ คนที่2นี่น่าจะเป็นดีโอคนที่3นี่ผมจำชื่อคนนี้ไม่ได้นะมาเรามาซื้ออาวุธกัน อาวุธมันจะเป็นอาวุธอะไร boost speed อ๋อนี่คือ boost speed เนาะตัวสุดท้ายผมรู้เลยครับว่าต้องเป็น The World แน่นอนคุณผู้ชมนี่ผมว่าแล้ว The World ครับผม โอ้โหเท่ โอ้ยมีหยุดเวลาด้วยครับทุกท่าน เชดเค โคตรเท่เลยปีโป้มาฮะตามหาคนกันทุกท่าน Ripple Speed โคตรโหดโคตรโหดคนเขาไปไหนกันหมดครับเดี๋ยวผมจะนั่ง Aircraft ทุกท่านAircraft คือบินได้ฮะ โอเคตามหาคนกันคุณผู้ชมไปสู้กับเขากันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอคนแล้วทุกท่านมา The World Time Stop Golden Experience ต่อย โอ้โหเรียบร้อยแตกโอ้โหมัน Time Stop คือหยุดหมดเลยทุกท่านไม่มีใครขยับได้เลยแต่เวลามันแป๊บเดียวนะครับไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ อันนี้คืออะไรฮะ Buy Ripple Blaster ลองซื้อดูหน่อยแล้วกันเนาะไหนๆก็เข้ามาเล่นแล้วนะครับ30 Robux อ๋อ เป็นสัญลักษณ์เฉยๆ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย 15,000 plastic dummy อ่ะซื้อไปครับผม เป็นตัว dummy มาให้เราใช่ไหมให้เราซ้อมต่อยแน่ๆเลยครับเนี่ยซ้อมต่อยปุกปักปุกปักปุกปัก ทุกท่านผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าตัวนี้ใช่โจสุเกะหรือเปล่านะครับ พอดีผม search ใน Google พอเห็นหน้าแล้วมันเหมือนไม่ค่อยใช่โจสุเกะเลยนะ โอเค ถ้าเกิดผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับผม โอเค อัปเกรดขั้นสุดท้ายครับผม เรียบร้อย ตอนนี้เราอัปเกรดตันหมดแล้วทุกท่าน มา เรามาเก็บอันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วก็ The World นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา The World ไว้อันแรกครับคุณผู้ชม แค่นั้นพอ The World Combo กับ Golden Experience อันนี้เขาบอกว่า By Ripple Beat Bow OP ด้วยครับคุณผู้ชม เฮ้ยต้องจัดหน่อยละ OP น่าจะขี้โกงมากๆนะครับผม เรียบร้อยทุกท่าน อ่ะ ได้ธนูมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บทุกอย่างไว้ แล้วลองใช้สิธนูของ ดิโอฟึบ น่าจะนัดเดียวแตกนะผมว่า โอเค มาฮะ เดี๋ยวเราลองใช้กันดูนะ มาเจอคนแล้วครับผม ใช้เดอะโบหยุดเวลา time stop แล้วก็ใช้ธนูยิงหัวปุ๊บ เอ้าไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> มันโหดจริงบ่นี่ เดี๋ยวเราลองยิงคนนี้ดูครับคุณผู้ชม ผมกดค้างไว้นะครับ มันจะชาร์จธนูไว้ แล้วก็เล็ง รอเขาหายจาก save ปุ๊บอุ้ย นัดเดียวคือไปเลยครับผม แล้วทำไมคนตะกี้ไม่ไป หรือว่าพอ time stop ปุ๊บทุกอย่างก็หยุดนิ่งครับ ลูกธนูก็ต้องนิ่งด้วย โอเค เดี๋ยวเราเอาคนนี้แล้วกันฮึบ ซาวาโรลูกธนู ลูกธนูปุ๊บ โอ้โหมันหลบได้ แต่เจอ Golden Experience ปรึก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 มันขึ้นไปยืนบนต้นไม้ มันคิดว่าไม่โดนใช่ไหมปุ๊บ โอ้โหแลกกัน แลกกัน เรียบร้อย แตกสองครับทุกท่าน โหดมากครับผม ดู stat เราหน่อยนะ เราอัปเกรดได้ไหม ยังอัปเกรดไม่ได้นะครับ น่าจะต้อง rebirth ก่อนนะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราจะใช้ The World Time Stop ครับ Time Stop ต่อยปัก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 เรียบร้อย โอ้
กูโคตรขี้โกง
Selfie please อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นน้อง FC นะครับผม ได้เลยครับ โอเค ชีส ยิ้มหวาน <laughs> แน่กูเหมือนยังไม่ได้นอน คุณผู้ชมน้อง FC ผมโดนรังแกครับ มานี่หยุดเวลา ตายซะ ต่อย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 โอ้น้อง FC กูแตกเลยยิงเรียบร้อยได้คิวที่ 5 แล้วครับผม sorry นะน้อง FC
2 hours later.
ตอนนี้คือผมแอบเข้ามาในบ้านคนอื่นครับคุณผู้ชม <laughs> สวัสดี เรียบร้อย ผมฆ่าไปกี่ตัวแล้ว ก็ยังฆ่าแค่3ตัวอยู่ครับคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมต้องฆ่ากี่ตัวนะทุกท่าน คือเขาบอกว่าถ้าเราฆ่าครบ 5 ตัวเนี่ย เราสามารถ rebirth ได้เลยฮะ ไม่มั่นใจว่า 5 ตัวนี้คือยังไงนะครับ น่าจะห้ามฆ่าคนซ้ำนะผมว่า โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม ถือว่าโจโจ้โหดมากทุกท่าน ไอ The World Time Stop นี่คือสุดจริงๆนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นตัวละครอื่นนะ อย่างเช่นเอเลนอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าอาวุธเขาคืออะไรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ฟึบ The World Time Stop อ้อเท่โคตร
Get me out of now. To where we started.